สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจะแปดโมงแล้วนะคะ วันนี้เองก็ลงมา แล้วก็เลยแวะมาถ่ายดอกสีม่วงเนี่ยค่ะ วันนี้น่าจะเป็นเรียกว่าสีม่วงนะคะ คือเขาบานเต็มหมดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นมุมสวยอีกมุมหนึ่งของแถวบ้านนะคะ แล้วก็ใช่ไหมใช่ว่าม่วงแล้วก็ข้างๆกันน่าจะต้นสีขาวๆนะคะ ซึ่งก็สวยนะคะ ม่วงสีนี้เราไปกันต่อดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วยังก็มาเดินอีกทางหนึ่งนะคะ วันนี้ยังเบื่อทางเส้นทางป่าที่โรงเรียนอนุบาลค่ะ ก็เลยมาเดินเส้นที่มีรถวิ่งแบบ นี่มากนะคะ อันนั้นรถขยะนะคะนี่ค่ะ รถขยะเขาน่าจะมาเก็บขยะแล้วค่ะ ใช่อะค่ะ เห็นไหมคะ วิวสวยไปหมดเลยนะคะ ต้นไม้นี่ ร่มเย็นร่มรื่นหมดเลยนะคะ อ๋อใช่ค่ะ รถขยะจริงๆด้วยเอ็นเอ็มพูดผิด <laughs> นู้นนะคะ นี่ เด็กๆก็ปั่นจักรยานนะคะ น่าจะไปโรงเรียนฝั่ง ที่ยังไปทุกวันนี่แหละค่ะจะจะมีโรงเรียนประถมด้วยนะคะ ฝั่งนู้นมาขึ้นไปก็เป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะ เป็นโรงเรียนใหญ่นะคะ โรงเรียนฝั่งนู้น นี่นะคะ ตึกฝั่งนี้ก็จะทาสีเหมือนลักษณะตึกสีเดียวกันหมดนะคะ กับตึกที่บ้านเอี้ยงอยู่นะคะ ลักษณะจะแบบคล้ายๆกันนะคะ อาจถ้าอาจจะแบ่งเป็นโซนๆมั้งคะเอี้ยงก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ เดินมามันก็จะเป็นหลังบ้านของอีกฝั่งหนึ่งถนนที่เอี้ยงเลี้ยวทุกวันใช่ไหมคะ อันนี้คือทางตรงนะคะ ดอกไม้ดอกนี้ก็สวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ นี่นี่แปดโมงแล้วนะคะ ยังมีเวลามาเดินเอ่ยเฉยนะคะเอี้ยง แต่ดอกเขานี่คือเหมือนเริ่มจะบอกว่าเริ่มจะแก่หรือเปล่าคะเอี้ยงก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ อาจจะกินไม่ได้แล้วค่ะถ้าสีน้ำตาลค่ะวันนี้เลิกเรียนแล้วนะคะ ตอนเที่ยงค่ะวันนี้เรียนครึ่งวันจริงๆค่ะ อ๋อ ไปได้แล้วก็เมื่อกี้ยืนติดไฟแดงอยู่เพื่อนขึ้นรถไปแล้วนะคะยังก็ไปเหมือนกันนะคะ วันนี้กะว่าจะไม่ทะเลอะไร จะไปอ่านหนังสือจริงๆนะคะ จะสอบวันมะรืนไม่เรื่องเพิ่งจะอ่านหนังสือนี่แหละค่ะ ไปกันค่ะ ตามสาวๆเขาไปกัน ไฟแดงเอาไฟเขียวพอดีค่ะ ไปสิคะรออะไร เดี๋ยวรถก็มา จะได้มีการวิ่งเข้าบัตรนาวนี้แหละค่ะ ไปโอ้ยสายรองเท้าหลุดค่ะ แล้วยังก็คอยรถที่สถานีอิสเกนนะคะ เมื่อกี้ยังก็คอยที่สถานีค่ะซาตามาละค่ะ แต่ระหว่างที่นั่งรถมานี้คือขี้เมาค่ะเสียงดังยังก็เลยลงมาลงสถานีนี้ แล้วก็ขึ้นไปเดินนิดหน่อยค่ะ แล้วก็กลับมาคอยรถใหม่แล้วก็อีกหกนาทีมั้งคะรถกำลังจะมา เพราะเมื่อกี้ยังลงมาได้เลื่อนมารถเขาออกไปแล้วนะคะ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะ คอยแป๊บเดียว ก็ดูฝั่งตรงข้ามไปข้างๆก่อนก็แล้วกันนะคะ นี่นะคะ ช่วงบ่ายๆจริงๆมันก็จะทิ้งเวลาทิ้งช่วงเวลามาอยู่นะคะ ไม่เหมือนช่วงเลิกงานนะคะ จะแบบ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะคะนั่นแหละค่ะ ค่ะแล้วยังก็มาถึงแล้วนะคะ เพิ่งรถจากเพิ่งลงจากรถเมโทรเมื่อกี้นี่เองนะคะเราก็เลยเดินเดินนะคะ แดดตอนนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบสององศามั้งคะหรือว่ายี่สิบสามเนี่ยค่ะยังไม่แน่ใจนะคะ ทุกที่ นี่นะคะดูพระอาทิตย์ จะไม่ให้ร้อนยังไงล่ะคะอยู่เหมือนอยู่ต่ำมากเลยนะคะตอนนี้นี่ นี่แหละค่ะเดี๋ยวยังจะพาไปเส้นนี้นะคะที่มอง มองตรงไปเห็นตรงมีดอกไม้นะคะ ยังจะพาไปดูต้นไม้ที่ออกดอกแล้วสวยเหมือนกันนะคะ ไปกันค่ะทุกทียังจะไปฝั่งนี้ใช่ไหมคะวันนี้ไม่ค่ะ ยังไปได้หมดเลยค่ะ <laughs> เคยเดินมาค่ะก็เลยรู้ว่ามันไปได้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ก็เยอะเอ๊ะ อ๋อกินไม่ได้ เอื้องเข้าไปแล้วก็มองหาแต่ของกินนะคะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าต้นอะไร แต่ไม่ใช่ต้นผักเสี้ยนฝรั่งหรอกค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ก็บรรยากาศดีแล้วค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะค่ะเดินออกมาก็จะมาทะลุตรงนี้แล้วค่ะ เพราะว่าเยื้องกันมันก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลไงคะนี่นะคะต้นไม้ แล้วเอื้องก็จะเลี้ยวขวานะคะขวามือเอื้องนะคะ พามาดูนี่ดีกว่าค่ะสวยดี เขาออกเป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ นี่แหละค่ะถ้าตอนเช้าๆก็น่าจะสวยนะคะต้นก็เหมือนต้นที่บ้านเอี้ยงแหละค่ะเอี้ยงคิดว่า แต่ว่าอันนี้เขาออกเยอะกว่า แล้วเขาก็สวยกว่าด้วยนะคะมองไปไกลๆอย่างนี้นะคะ แต่เขาก็เริ่มร่วงแล้วนะคะดูตรงพื้นดินนะคะเขาร่วงมากแล้วนะคะ ร่วงเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ร่วงหมดแล้วนะคะ แต่สวยค่ะถ้าเป็นต้นแอปเปิลนี่ก็จะ work นะคะว่าไปโน่น นั่นก็จะเดินกลับนะคะก็ถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะก็จะเดินย้อนขึ้นไปนี่แหละค่ะมีอยู่แค่นี้ก็คือเดินมาเพื่อพามาดูนะคะว่ามันออกเยอะมันก็จะสวยเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าตรงไปนู่นก็จะเป็นห้างที่ยังไปทุกครั้งก็ห้างใกล้บ้านค่ะต้นนี้ก็สวยนะคะเราไปกันดีกว่าค่ะเดินมาฝั่งนี้ก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันนะคะดูนะคะ ดอกสีม่วงอันนี้คือเขาปลูกเขาจะมีเป็นรั้วกั้นอยู่นะคะ ไม่ให้เดินเข้าไปเลยค่ะเขาก็จะมีเป็นพื้นที่แบบเหมือนเราสำหรับปลูกต้นไม้ดอกไม้ด้วยนะคะ ก็ดีนะคะเห็นไหมคะ ค่ะแล้วก็เหมือนทุกวันนะคะพอเอี้ยงไขประตูเข้าห้องปุ๊บนางก็ยืนคอยอยู่ข้างหน้าจริงๆนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็จะบอกว่านุชเร็วๆนุช เราคอยเธออยู่นะ เปิดประตูให้เราด่วนๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะให้นั่งสัก พักเหนื่อยก่อนนะคะคุณหนูเดี๋ยวจะเปิดประตูให้ นี่แหละค่ะตัวแสบพอเห็นเอี้ยงจะนั่งทำอะไรหน่อยหนึ่งไม่ได้นะคะ ต้องมาวอยเดิน กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละค่ะนู่นแหละค่ะเออแมวที่บ้านใครเป็นเหมือนแถวนี้บ้างไหมคะนี่ ยิ่งบอกยิ่งฮึฮึนี่นางยิ่งทำให้ดูนะคะว่าจะทำมาแม่ คือเอี้ยงจะนั่งว่าจะนั่งได้กินหวานหนังสือนะคะไม่ได้นะคะ นางต้องเดินมาตัวมาถูมาไถก่อนนะคะจนกว่านางจะพอใจนางถึงจะ ไปที่อื่นได้นะคะถึงจะว่าดีมากให้เราถูไถก่อนใช่ไหมนุช นั่นนะคะ เอาค่ะ เอาทุกอย่างเลยค่ะ ดื้อค่ะ ดื้อมากๆเลยค่ะ